วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุงส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปติดตามรับฟังรายการที่นี่เมืองลุงครับ
อัปเดตทุกเรื่องราวของชาวเมืองลุง เศรษฐกิจ ท่องเที่ยว ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น เพื่อพัฒนาตามยุทธศาสตร์จังหวัด สู่การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม กับรายการที่นี่เมืองลุง
นะครับก็จะเปิดให้บริการลงทะเบียน สำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ยืนยันตัวตนสำเร็จโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนะประสงค์ที่จะรับสิทธิ์มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาจะต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ใหม่ทุกคนเลยนะครับก็เปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าและก็ค่าน้ำประปาตั้งแต่วันนี้เลย สิบห้า มีนาคมนะครับกับหน่วยงานนะในส่วนของพัทลุงบ้านเรานะครับก็นะสามารถที่จะลงทะเบียนได้นะครับผ่านช่องทางเว็บไซต์นะครับก็ของการไฟฟ้านะท่านฟังนะเข้าไปได้เลยที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับท่านฟังครับนะไปลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้เลย สิบห้า มีนาคมนะครับเพื่อขอใช้สิทธิ์นะค่าไฟฟ้าในโครงการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ยครับท่านฟังครับแล้วก็ลงทะเบียนค่าน้ำประปาก็เข้าไปได้เลยนะครับท่านฟังครับที่เว็บไซต์ของการประปาส่วนภูมิภาคนะท่านฟังนะหรือว่าสอบถามไปได้ที่หมายเลขหนึ่งหนึ่งสองห้านั่นเองครับนะก็ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ครับท่านฟังล่าสุดนะมี เรื่องของการท่านที่ ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับไม่คุณสมบัติไม่ผ่านก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะครับนะสองช่องทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ห้าทุ่มหรือว่า ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวันหรือว่าหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้งเจ็ดหน่วยงานนอกจากนี้นะครับตลอดทั้งเดือนมีนาคมนะในส่วนของสำนักงานคลังจังหวัดก็จะให้บริการทุกวันเลยตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีและก็สามารถที่จะยืนยันตัวตนได้นะครับที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกสทุกวันเช่นกันนะครับรวมถึงสาขาในห้างสรรพสินค้าด้วยนะครับส่วนในห้างนั้นก็ให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาหรือว่า สิบเอ็ดโมงถึง สี่โมงเย็นนั่นเองนะครับนะ